สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวพม่า คนพม่าไม่พอใจเวทีประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน ใส่ชุดพม่าขึ้นเวทีประกวดแต่เคลมเป็นชุดไทยใหญ่ดราม่าสนั่นโลกโซเชียลการประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนประจำปี 2023 เมื่อผู้เข้าประกวดใส่ชุดพื้นถิ่นขึ้นเวทีซึ่งผู้จัดการประกวดได้เคลมว่าเป็นชุดไทยใหญ่ แต่คนพม่าบอกว่าไม่ใช่มันคือชุดประจำชาติพม่าแบบดั้งเดิม งานนี้ทำเอาชาวเน็ตพม่าและชาวเน็ตไทยกลุ่มชาติพันธุ์ร้อนระอุองศาเดือด จากแฟนเพจมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนก็มีชาวพม่าได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวพม่าท่านแรกครับ ชุดที่ผู้เข้าประกวดใส่ขึ้นเวทีมันคือชุดประจำชาติพม่าแบบดั้งเดิม ทำไมผู้จัดการประกวดไม่ให้เครดิตพม่าแต่กลับเคลมเป็นชุดไทยใหญ่ เพราะถ้าลงรายละเอียดชุดพม่ากับชุดไทยใหญ่จะมีความแตกต่างกันชัดเจน ท่านต่อไปครับ ดีใจและภูมิใจมากที่ได้เห็นคนไทยใส่ชุดประจำชาติพม่าขึ้นเวทีประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน ชื่นชมผู้จัดการประกวดที่ทำให้หลายคนได้รู้จักชุดประจำชาติพม่า แต่จะดีกว่านี้ถ้ารู้จักให้เกียรติประเทศเจ้าของชุด ท่านต่อไปครับ พวกเราชาวพม่าขอต่อต้านการลอกเลียนแบบชุดแต่งกายประเพณีและวัฒนธรรมพม่า เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพซึ่งกันและกันในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน เพราะคนพม่าไม่คิดที่จะไปเอาของคนอื่นมาใช้ ท่านต่อไปครับ ชุดแต่งกายพม่ากับไทยใหญ่อาจจะมีความคล้ายคลึงกันเพราะได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกันมาตั้งแต่อดีต แต่ลายผ้าที่อยู่ในชุดประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน เป็นลายพม่าไม่ใช่ลายไทยใหญ่ได้โปรดอย่าเคลม ท่านต่อไปครับ ชุดแต่งกายแบบดั้งเดิมของผู้หญิงเมียนมาคือชุดลองยีซึ่งเป็นผ้าผืนยาวที่ใช้พันรอบเอวแล้วผูกปม โดยปกติจะสวมใส่กับเสื้อบาวหรือแจ็คเก็ต ดังนั้นชุดที่ผู้เข้าประกวดใส่ก็คือชุดพม่าไม่ใช่ชุดไทยใหญ่ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ส่วนชุดแต่งกายแบบไทยใหญ่โดยทั่วไปจะประกอบด้วยเสื้อที่เข้าคู่กับกระโปรงหรือกางเกงขายาวเต็มตัว แล้วก็ประดับด้วยเครื่องประดับและผ้าพันคอ วอนผู้จัดการประกวดอย่าเคลมเป็นของไทยใหญ่ ท่านต่อไปครับ ผู้อยู่ใต้การปกครองจะเคลมเอาวัฒนธรรมของผู้ปกครองเหมือนเขมรที่เคลมเอาวัฒนธรรมสยาม ถ้าพม่าไม่อยากมีปัญหาเรื่องวัฒนธรรมกับไทยใหญ่ควรออกมาปกป้องตั้งแต่ตอนนี้ เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นประเทศเดียวกันหรือไม่ ท่านต่อไปครับ บางคนบอกว่าคนพม่าควรภูมิใจที่วัฒนธรรมการแต่งกายของพม่าได้ถูกเผยแพร่ สำหรับฉันไม่ภูมิใจเพราะนี่คือการขโมย ไม่ใช่แค่ชุดแต่งกายเท่านั้นยังมีเทศกาลน้ำแบบดั้งเดิมของพม่าด้วยที่พวกคุณขโมยไป ท่านต่อไปครับ คนไทยกลุ่มชาติพันธุ์ขโมยชุดประจำชาติประเพณีและวัฒนธรรมพม่าอย่างโจ่งแจ้ง เรื่องนี้รัฐบาลไทยต้องออกมารับผิดชอบต่อการกระทำของคนกลุ่มนี้ ด้วยการขอโทษอย่างเป็นทางการต่อคนพม่าทั้งประเทศ ท่านต่อไปครับ เป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้านของทุกประเทศ ที่จะมีประเพณีและวัฒนธรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายหรือการละเล่นพื้นบ้านบางอย่าง ชาติพันธุ์ไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เช่นกัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ผู้จัดการประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนต้องการจะสื่อและเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเมียนมา ความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับชายแดนเมียนมาผู้มีวุฒิภาวะเท่านั้นถึงจะแยกแยะออกและเข้าใจ ท่านต่อไปครับ ช่างเป็นการกระทำที่น่าละอายพวกคุณกำลังหาผลประโยชน์กับประเพณีและวัฒนธรรมพม่า ในขณะที่สภาพบ้านเมืองคนพม่าไม่พร้อมที่จะปกป้อง และรัฐบาลพม่าเองก็ไม่ตระหนักในเรื่องนี้ด้วย ท่านต่อไปครับ ได้โปรดอย่าขโมยประเพณีและวัฒนธรรมของประเทศอื่นมันไม่ดี ไม่ควรใส่ชุดประจำชาติพม่าขึ้นเวทีประกวดในประเทศของคุณ เพราะมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนพม่าใส่ขึ้นประกวดในประเทศของตัวเองเท่านั้น ท่านต่อไปครับ เวทีประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนทำให้คนไทยต้องอับอายขายหน้าทั้งประเทศ อย่าบอกว่าเป็นชุดประจำถิ่นของกลุ่มชาติพันธุ์เพราะมันคือชุดประจำชาติพม่า หวังว่าต่อไปจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะ ท่านต่อไปครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคนไทยเชื้อสายไทยแต่เป็นคนไทยเชื้อสายไทยใหญ่กับคนพม่า ควรแยกแยะในการแสดงความคิดเห็นด้วย ชุดประจำชาติแบบดั้งเดิมระหว่างไทยกับพม่าไม่เหมือนกันชัดเจนเข้าใจตรงนี้ด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า จริงอยู่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมระหว่างพม่ากับไทยใหญ่ แต่พวกเขาก็เป็นพลเมืองของประเทศไทยจะปฏิเสธความรับผิดชอบก็คงไม่ได้ ถ้าผู้จัดการประกวดแจ้งวัตถุประสงค์ตั้งแต่แรกและให้เครดิตพม่าก็คงไม่มีประเด็นดราม่า ท่านต่อไปครับ ประเทศที่มีเพื่อนบ้านมีการศึกษาเท่าเทียมกันจะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น เพราะทุกคนมีวุฒิภาวะแยกแยะความถูกต้องได้ด้วยตัวเอง คนพม่าเพื่อนร่วมชาติของฉันยังห่างจากจุดนี้มากคงอีกนานกว่าจะก้าวข้าม ท่านต่อไปครับ ชุดแต่งกายประจำชาติพม่าคือมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้ลูกหลานพม่า ตอนนี้คนกลุ่มหนึ่งในประเทศไทยขโมยเอาไปใช้ประโยชน์ โดยไม่ให้เกียรติและเครดิตประเทศที่เป็นเจ้าของชุดแม้แต่น้อย ท่านต่อไปครับ เวทีก็เป็นเวทีในประเทศไทยผู้เข้าประกวดก็เป็นคนไทยถึงแม้จะมีเชื้อสายไทยใหญ่ก็ตาม ทำไมไม่ใส่ชุดประจำชาติไทยหรือไม่ก็ชุดประจำถิ่นไทยที่ไม่ใช่ชุดประจำชาติพม่า เจตนาขโมยชัดเจนคนไทยต้องรับผิดชอบ ท่านต่อไปครับ พวกเราชาวพม่าต้องชัดเจนในเรื่องนี้เพราะอนาคตไทยใหญ่กับพม่าอาจจะเป็นคนละประเทศก็ได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังเหมือนกับประเทศไทยและกัมพูชา ที่มีปัญหาเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ ในอดีตประเทศไทยเคยปกครองกัมพูชาดังนั้นประเพณีและวัฒนธรรมของกัมพูชาณปัจจุบัน ก็ต้องเป็นของสยามที่เอาไปเผยแพร่ให้เขมรผู้อยู่ใต้การปกครองรับเอา ก็คงไม่ต่างกับพม่าและไทยใหญ่ ท่านต่อไปครับ ขณะที่ประเทศพม่ากำลังจะล่มสลายเพราะความวุ่นวายทางการเมืองผู้นำกระหายอำนาจ อีกด้านหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านที่ไว้ใจที่สุด ก็มีคนบางกลุ่มที่กำลังจะขโมยวัฒนธรรมการแต่งกายของพวกเราไป ท่านต่อไปครับ เรื่องนี้พวกเราชาวพม่าต้องช่วยกันไปยื่นเรื่องประท้วงกับสถานทูตไทยในเมียนมา อย่านิ่งเฉยเดี๋ยวมรดกทางวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยจะเคลมเอาหมด มันจะไม่เหลือให้ลูกหลานในอนาคต ท่านต่อไปครับ ถ้าผู้จัดการประกวดแจ้งวัตถุประสงค์ว่าจะนำชุดประจำชาติพม่าไปใช้ โดยมีเจตนาจะช่วยเผยแพร่และขออนุญาตอย่างเป็นทางการตั้งแต่แรก มันก็คงไม่มีประเด็นดราม่าอะไรแต่ดูจากการกระทำแล้วมีเจตนาจะขโมยชัดเจน ทัศนคติของชาวพม่าท่านสุดท้ายครับ อนาคตถ้ารัฐฉานแยกเป็นประเทศออกจากพม่า มันจะมีประเพณีและวัฒนธรรมอีกหลายอย่างที่คนไทยใหญ่จะเคลมเอาจากคนพม่า ดีแล้วที่คนพม่ารุ่นใหม่รู้สึกหวงแหนและออกมาปกป้องสมบัติของชาติ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวพม่า ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ